สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าจากเถาปิ่นโต
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าจากเถาปิ่นโต วันนี้เราสั่งข้าวหน้าเป็ดเป็นข้าวหน้าเป็ดจากสูตรไวกิ้งเป็ดย่าง ไม่ได้มีแค่เป็ด มีหมูแดง แล้วก็มีทั้งข้าว แล้วก็มีแบบเส้น แล้วก็คือมีน้ำจิ้มให้สามรส ลองชิมดูไหม
มาของนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบแรกเนาะนี่ แล้วแอบมีแบบพริกเล็ก
อันนี้เป็นน้ำจิ้มถั่ว
ๆของอายเป็นไง
เคี้ยวอยู่แป๊บนึง หอม หอมมาก กลิ่นเครื่องเทศแล้วก็คือเนื้อนุ่ม
ก็คือจะเล่าให้ฟังคือเนี่ยเขาคือมีเรื่องราวคุณเจ้าของร้านอ่ะคุณอินกับคุณเหม่งอ่ะเขาก็คิดสูตรกันขึ้นมาแล้วก็ทีเนี้ยก็ได้ไปออกรายการต่างๆก็ได้ออกโอท็อปของจังหวัดสมุทรปราการด้วย
ขอเว้นแป๊บนึงเพราะว่าเคี้ยวอยู่
อืม
ก็คือเขาเล่าว่าเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาเคยทำโรงกลึงมาก่อน ไม่ได้เป็นไวกิ้งเป็ดย่างตั้งแต่เริ่มเลย เขาทำโรงกลึงขายชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์แล้วทีเนี้ยมันล้มละลาย คุณเหน่งเจ้าของร้านเขาก็เลยคิดแบบหาหนทางจนได้มาเป็นเนี่ยไวกิ้งเป็ดย่างให้เราได้กินกันอยู่ตอนนี้ ก็คือเนี่ยพอเราชิมเรารู้สึกว่าแบบเราหอมเครื่องเทศ ก็คือเนี่ยคือ signature ที่ทำให้ลูกค้าติดใจ แล้วก็แบบเนื้อนุ่ม จากลูกค้าปกติก็คือมาเป็นลูกค้าประจำพอตอนช่วงที่เขาเปิดอะลูกค้าก็คือยังไม่ค่อยรู้จักใช่ไหม
อือหือ
ช่วงนั้นก็คือมีโควิดทำให้เขาแบบว่าเออลองเปิดใจชิมดูซิอะไรเงี้ยก็กลายไปเป็นลูกค้าประจำทุกวันนี้ เพราะว่าแบบหอมกลิ่นอบกลิ่นเครื่องเทศเอ่ยอืม
นี่เพิ่งกินนี่ยังชอบเลย
แต่แบบว่าน้ำจิ้มเขาก็เด็ดด้วย เนี่ยชิมหรือยังอันเนี้ย
ของนี้อันแรกรอบรอบแรกที่ชิมนะตอนที่ชิมเนี่ยรู้สึกว่าน้ำจิ้มเด็ดมากข้าวนุ่มมาก แล้วหมูแดงอ่ะไม่ได้แบบ ไม่ได้สาบไม่ได้อะไรเลยคือนุ่มอืม แล้วน้ำจิ้มก็แบบมันหอมมันมีกลิ่นเครื่องเทศอยู่ในปากแบบตลบอบอวน
ก็แบบว่า มันน่ากินน่าเปิดใจมากเพราะว่ามี story เอ่ยใดเรื่องที่ผิดหวังเสียใจมาก่อน
อืม แล้วอาเคยมีเรื่องที่แบบผิดหวังพอๆกับคุณอินคุณเหม่งไหม
ไม่ถึงขนาดนั้น คือนี่แบบก็ธรรมดาตามภาษาเด็กๆติดเกม ก็คือเรื่องที่ผิดหวังคือแบบทำภารกิจไม่ผ่านอะไรเงี้ย
อืม
เติมเกมไปก็แบบ สุ่มไม่ได้อะไรเงี้ย อืมก็สิ่งที่เราผิดหวังว่าเราเสียตังค์แล้ว แต่เราก็ไม่ได้ แต่ถามว่าวิธีการ แก้ความผิดหวังเสียใจนั่นคืออะไรนะเราก็เติมเพิ่ม
อืม
ได้เลย
ตามภาษาสาวเกลือ
อืม
อืม
ต้อง
ถ้าพูดถึงเรื่องเกมแล้วผิดหวังนี่ก็เคยเกลือแบบเกลือฉ่ำเออ
นี่แหละเกมกาชาใช่ไหม
ถูกแปดสิบโล เจ็ดสิบห้าโลมาเถอะ
เดี๋ยวเกมเดียวกันปะเนี่ย
เอาเป็นว่า
นี่ ข้าม
ครึ่งหมื่นอย่างต่ำ เดี๋ยวนี่ขอลองกินอาจารย์นี้ก่อนเพราะว่ามันมีซอสของของนี่กับของของคุณอายรวมกันอยู่ด้วยผสมกัน
แล้วก็เป็นเส้นด้วย
ใช่ คือสาวกคนชอบเส้นจะพลาดได้ไงเอ่ย
เส้นเลเวอร์
ถูก
ขอใส่น้ำจิ้มเพิ่ม ส่วนตัวชอบอันนี้สุดละ
ใช่เพราะว่าน้ำจิ้มอันเนี้ยเป็นน้ำจิ้มที่คิดว่าทุกคนน่ะน่าจะคุ้นเคยกันดีเพราะว่ามันเป็นน้ำจิ้มเป็ดแบบ original เลย
อืมเข้าถึงได้ทุกคน
อืม ถ้ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเข้าไม่ถึงแบบน้ำจิ้มแบบนี้หรือว่าแบบนี้ก็ลองแบบนี้ก็ได้อร่อย เอออร่อย
อืมสำหรับใครที่อยากลองกินตามเรา
อือฮึ
สั่งตามได้ที่ร้านปิ่นโตฮัทใน Grab ตอนนี้มีแจกโค้ดลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย บาท
ใช้ได้ถึงตอนไหน
มีนาปีหน้า
ก็คือกินให้เป็นเป็ดจนถึงปีหน้าไม่เป็นเป็ดไม่ต้องหยุด
ใช่ กินไม่เบื่อเพราะว่าอร่อยมากจริง
อืม ถูกแล้วก็วันนี้นะคะเราสองคนจากเรื่องเล่าเถาปิ่นโตก็ขอลาไปก่อนนะคะ